Going under. Oh.
เอาละครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ อยู่กับช่อง First Real Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะลงคลิปประมาณผมถ่ายตอนบ่าย 26 น่าจะลงประมาณ 2-3 โมงประมาณนั้นครับ วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft พิชิตมังกร EP 4 โอเค แล้วสรุปไอเตียงนี้มันนอนได้ไหมเนี่ย นอนได้ปะ Do not base is too far far away มัน far เหรอ ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า EP นี้เรามีภารกิจอะไรงั้นหรือ ภารกิจก็คือ หาเหล็กให้ได้ เอาง่ายคือลงเหมืองเนี่ยไอเหมืองตรงนั้นแหละ ยังไม่อยากลงไปสำรวจอะทุกคน ผมยังไม่อยากลงไปสำรวจ โอ้ยเกือบหล่น ไผ่เจ้าซอมบี้น้อยน่ารัก อ้าว ตายไปแล้ว โอเค เอาเป็นว่าเราก็จะไปเตรียมของที่บ้านก่อนแล้วกัน ซึ่งของที่บ้านก็มีแค่ทอชที่จำเป็นนะ ปิด ทอชมีอยู่แค่นี้เองเหรอ ไปปล้นชาวบ้านเอามาก็ได้ นี่ไง เดี๋ยวไปปล้นชาวบ้านเอาเพิ่ม แค่นี้แม่งก็ไม่พอ 8 อันเนี่ย ยังไม่ได้ปล้นของชาวบ้านเลย ขอปล้นของชาวบ้านก่อนแล้วกัน แบบว่า EP นี้ผมจะไม่ตายนะ หรือไม่ตายก็เซฟไว้อยู่แล้ว หอ ลุงหอ บ้านนี้มีแกะให้กิน มืดแล้วอะ มืดเร็วแท้วะ มีไหม อ้ายมีบอกว่าอ้ายมีของมั้ยดูเหมือนจะไม่มีเลย เราปล้นมาหมดแล้วหลังจาก EP 3 อะ ไปแล้วก็นอนกันดีกว่า ไม่รู้ว่ามันนอนได้อย่างนะ จะพยายามกดดูว่ามันนอนได้ยัง มันขึ้นไปไม่ได้วะ ทำไมมันไปไม่ได้อ่ะ อยากนอนข้างบนอ่ะ ข้างล่างนอนได้ปะ ฟาเว ข้างล่างมันนอนได้ แต่ทำไมข้างบนมันนอนไม่ได้ เราเต็ด หมายความว่าไงเราเต็ด มันไกลไปเหรอ น่าจะอย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเราต้องมานอนตรงนี้ Open Chat Open Chat ไปด้วยไป เอ้ย กูเปิดแชททำไม เอ้ย ต้อนรับในวันที่แสนสดใส เอ้ย ต้อนรับในวันที่แสนสดใสด้วยส้นตีนกูไหม เอาขนมปังไปสัก28อันดีกว่า อะไรนะน่าได้ยินเสียง Enderman มันอยู่ไหน Enderman เก็บไว้ในอนาคต น้องเขียว มันเขียว น้องเขียวเกือบระเบิด น้องเขียวอะไร มึงอย่ามาใกล้ๆ น้องเขียวระเบิด รู้ดีนะอยู่ในน้ำ เราควรทำอะไรดี กูจะไม่เก็บของ โอเค ถ่านเต็มเลย โอ้เขียวอีกแล้ว ไอ้เขียว นี่แน่ เอา เอ้ย สเกล สเกล หลบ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  อุ้ย ธนูเรืองแสง มันมีธนูเรืองแสง โอ้โอ้โอ้ โอ้ กูไม่ได้ ว้า อะ ทุกคน โอ้ เกือบตาย ผมว่าผมต้องพักก่อน อย่ามีตัวอะไรมาหลอยหลังกูนะ โอ้ย ตอนนี้เราทำอะไรดี ปักท็อต ปักทอชไว้ก่อน โอเค ไม่น่ามีอะไรละ ปักท็อตไว้ก่อน ปักท็อตไว้ มันเป็นการลงเหมืองที่ น่ากลัวมาก เอากินไฟ เกือบกินไฟไปละ โอ้ยนอ เกือบกินไฟละ เรามีภารกิจ เก็บของ มันอยู่ไหน ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงโครงกระดูก ขอ อนุญาต กั้นไว้ก่อน เราลงรีบกั้นเร็ว แม่งจะมาแล้ว มันอยู่ข้างบนเหรอ งั้นถ้ามันอยู่ข้างบนก็ดี แล้วมันอยู่ตรงนี้วะ <gasps> ถ่านเต็มเลย เมื่อกี้เห็นอะไรวะ แล้วทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม <gasps> ทำไมลงถ้ำมันชอบมีเสียงอย่างนี้วะเนี่ย เวลาลงถ้ำทุกทีมันต้องมีเสียง และเสียงแต่ละเสียงแม่งน่ากลัวชิบหายเลย ปักไฟซะหน่อย เราน่าจะไปเอาไฟตรงนั้นกลับมานะ โอ้โห ขุดหินเพิ่มก่อน ปิดทางข้างล่าง ข้างล่างน่าจะมีสัตว์ประหลาดเยอะน่าดู อ้าว ถ่าน ดูทรงแล้วข้างล่างน่าจะมีถ่าน เอ้ย ไม่ใช่ถ่านดิ ปีศาจเยอะ เพราะฉะนั้นเราหาอะไรมากลบไว้ก่อน อุ๊ย เหล็ก เหล็ก การลงเหมืองเป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุดแล้ว ไม่เคยเล่นจริงๆจังๆแบบนี้สักครั้งในชีวิตเลย อะไร ปิดก่อน ปิดก่อน ไม่อยู่ ไม่มีใครอยู่ ไม่มีใครอยู่ มันน่าจะมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังกูแน่เลย โอ้ย นึกว่าจะตายแล้วแหละ ตรงนั้นมีทางไหมเอ่ย เราขอขุดหินเพิ่มก่อน ไม่มีอะไรใช่ไหม โอ้ my god โอ้ my god มีน้องเขียว โอ้ น้องเขียวระเบิด ถ่านกู ไม่ใช่ถ่าน ปิดเลย ปิดก่อน พักก่อน เปิดไฟทำไม ไม่อยากเข้าไปเอาถ่านตรงนั้นจังๆ อยากเข้าไปเอาถ่านตรงนั้นมากเลยอะ มันมีสัตว์ประหลาดอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วมันอยู่ข้างหลังกูอะ เสียงมันอยู่ข้างหลังอะ น่ากลัว โอเค ไม่มีอะไรอยู่ตรงนี้ ปิด ปิด อุ๊ย สเกลอยู่ข้างหลัง อาย ปิดไม่หมด หนูปิดถ้ำไม่หมด อาย หนูไม่อยู่แล้ว อ้อย อาย หนูไม่อยู่ อ้า ช่วยหนูด้วย เออ ตาย ด้วย แต่น้อยก็อยู่ตรงนี้แล้ววะ เฮ้ย แล้วเมื่อกี้ก็ลงไปทางไหน ลงไปทางนี้ โอเค ของอย่าเพิ่ง despawn นะ ในทางนี้ ของอย่าเพิ่งหายนะ ถ้าของหายกูจะเกลียดเกมนี้มาก โอเค กูกลับมาแล้ว เฮ้ย ได้รองเท้า อ๋อ รองเท้ากูนี่เอง เก็บของ เก็บของ เอาแค่อันนี้ออกมาก่อน อุ้ย ตายอ่ะ ขอหินเพิ่มดิ ว่าแล้วเสียงมันต้องอยู่ข้างหลัง โอ้ย กลับไปเอาของที่บ้านได้ไหมอ่ะ น่ากลัวชิบหายเลย จงบังตา พุทโธบังตา สังฆังบังตา <laughs> ยังไม่มืดนะ โอ้ย หินหมด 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 กลับ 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 มาทำไม โอเค ปิดตาย เรารีบขุดรีบกลับดีกว่า โอเค แคปปกคลิป แคปปกคลิปแป๊บนะ โอ้ย ผิด ผิด ผิดปุ่ม ผิดปุ่ม แชะ โอเค แคปปกคลิปเสร็จแล้ว ขุด เสียงอะไรวะ มันเริ่มมืดแล้วอะ เอาไอ้นี่ไปด้วยแล้วกัน เอาปกคลิปอันใหม่ เออ เฮ้ย แหลก โอเค เฮ้ย ทุกคน เร็ว มันจะมืดแล้ว สัมผัสได้ถึงความมืด เอา ทำไมกลายมาเป็นใช้มือขุดวะ เร็ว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  รีบขุดเร็ว ทำไมที่ขุดมันขุดช้าอย่างนี้วะเนี่ย จะมืดยังอะ ยังหรอก อย่ามืดนะ ขอทำอะไรตรงนี้ให้เสร็จก่อน เดี๋ยวมืด ยังไม่มืดหรอก มั้ง ยังไม่มืด มันยังไม่มืด ทำไมถ่านมันเยอะจังวะ ขุดแม่งให้หมดเลย มีกองก็ขุด เอ๊ะยังไม่มืดใช่ไหม เอ๊ะอยู่ไหนวะเอ๊ะ อุ้ยยังสว่างอยู่โอเค แต่มันเริ่มมืดแล้วนะ มันเริ่มมืดแล้ว EP 4 EP 4เราก็ตายไปหนึ่งครั้งแล้วแต่เดี๋ยวเราเซฟไป ขึ้นข้างบนตรงนี้เลยแล้วกัน ไม่มีหินอีก เจริญพรละเอ้ยกู อาจจะมีคำหยาบนิดนึงนะครับในแต่ละคลิป ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย กูต้องกลับแล้ว กูต้องกลับด่วนเลย กูก็ต้องกลับ กลับกลับกลับ หมาวิ่งกลับกลับ เร็วเร็วเร็ว EP ขุดเหมือง EP ขุดเหมืองมันสั้นไปปะวะทุกคน เดี๋ยวผมจะยืดไว้ เป็นการทำนาด้วยแล้วกัน ทั้งขุดเหมืองทั้งทำนาแล้วแม่งจะมืดแล้ว บ้านใครไม่รู้ EP นี้จะเป็นทั้งการขุดเหมืองและการทำนาแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวเข้าบ้านกูไม่ให้เข้านะ เฮ้ย วันนี้รอดมาได้ ได้ฐานมา44อันเองอะนะ ตั้งเยอะ44โอเคนึกว่าใครเข้าบ้าน แทบตายในการเอาชีวิตรอดใน EP นี้ <laughs> ไอเวนเอ้ยเวกมีอยาก เทรดดิมีอะไรให้เทรดไหมเอ่ย ให้พ่อมึงเทรดแล้วกัน เออ ออกไปนอก อะไรอะ เกิดอะไรขึ้น ชาวบ้านเขาเป็นอะไรวะ เอาแมงมุมตอนเช้าไม่เป็นไร ทุบเตียงทุบกระจกแม่งเลย ขนมปังให้กูเนี่ยนะ <sighs> เหนื่อยใจ นี่บอกอะไรนะ เอามาตกแต่งบ้านกูหน่อยแล้วกัน เอา มึงมาอีกแล้วอะ เบื่อ ทำนา ไม่เอาเราจะไปตัดไม้ฟาร์มของ แปะ ไม่รู้คืออะไรแต่แปะไว้ก่อน เอาเพลงนี้เราจะมา โอเค เราจะมาตัดไม้ เพื่อฟาร์มไว้ในอนาคตที่เราจะไปสร้างบ้าน อยู่ที่อื่นและเราจะออกจากหมู่บ้านนี้ ไปหาหมู่บ้านอื่น โอ้ยแหลกแหลกแหลก ถ้ามันแหลกก็หรือถ้ามันแหลกหรือกระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับ อุ้ยน้องแมวขึ้นมาดิ ยอมสละไม้ให้แมว อ่ะแมวแมวขึ้นมา ขึ้นมาไม้กูหมดแล้ว เออดีเลิศ ดีเลิศ ดีเลิศแต่แม่งไม่มาหากูครับ ไอแมวบ้า ไอแมวบ้า ไม่เป็นไรกูตัดไม้ก็ได้ มันตัดไม่ถึงวะ ทุกคนครับ EP นี้ทุกคนก็ นั่นแหละครับ ทุกคนก็พยายามดูให้มันแบบ ไม่ดิไม่ใช่พยายามดูดิ จะพูดอะไรวะกูลืมแล้วครับ กระโดดเล่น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  นายอยากมีเรื่องไหม เฮ้ยมึงมาคุยกับกูมึงอยากมีเรื่องไหม อยากมีเรื่องไหมไอเล ไอตาเล ข้าวแม่งเต็มเลยอุ๊ย แต่เอฟเฟนไฟเยอร์ อุ้ย ที่ผมมาเล่น Minecraft ก็มีจุดประสงค์อย่างหนึ่งนะ จุดประสงค์อย่างหนึ่งในการเล่น Minecraft ก็คือ อยากให้มันถึงผู้ติดตาม200 ซับเร็วๆ Minecraft มันแบบ มีคนดูเยอะไง อุ้ยมันติดกับไบโอมปกติเหรอ ขอสำรวจหน่อยละกัน มันใช่ไบโอมนั้นไหมที่แบบ ใช่ไหม นั้นไม่ใช่ไบโอมปกติ เอ๊ะหรือว่ามันคือที่ที่เรามา EP 1ว่าจินฟิชอะ จำได้ไหม มันคือที่ที่เรามา EP 1เหลือ สำรวจแป๊บ เหมือนจะใช่ เราต้องไปดูก่อน เผื่อว่ามันมีแบบ ยังไงอะ เผื่อว่ามันมีเศษซากอารยธรรมที่เราปีนต้นไม้ไง ที่เราเป็นจีนนะครับทุกคนจำได้ไหมครับ ที่เราเป็นจีน สรุปกูหลงทางจบเลยนะครับ กูจบเลยถ้ากูหลงทางอ่ะ เดี๋ยวลองปีนขึ้นต้นไม้ดิ มันไม่น่าใช่มั้งครับ วิ วิ <gasps> เกือบตกแน่ไอ้สัส สาม สอง หนึ่ง ทำไมต้นไม้ใบไม้แม่งไม่หล่นให้กู เข้าใจไหมเกมมันแหกฟิสิกส์อะ ไม่ชอบแดกผลไม้แต่ก็ต้องแดกนะมันคือในเกม อ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ยไม่เก็บวะ เราควรเปิด Q&A ดีไหม ควรเปิด Q&A ดีไหม ทุกคน เราควรเปิดดี โอเคครับทุกคนเราก็กลับมาแล้วนะ ดูเหมือนโทรศัพท์ผมพื้นที่จะไม่เพียงพอแล้วนะ ซึ่งคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของผม มุ่งเข้าสู่ 200 ซับไปด้วยกันนะครับ ถ้าอยากให้ผมเปิด Q&A กด 1 พิมพ์เลข 1 มา ถ้าไม่อยากให้ผมเปิด Q&A ก็กดเลข 2 มานะครับ ก็คลิปนี้เพียงเท่านี้แหละ บ๊ายบาย จบด้วยการกินแตงโมแบบไทเอ็กเซฟไฟเออร์ อ้าวเฮ้อ